สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาทำกะเพราสูตรโบราณครับ วัตถุดิบก็จะมี เนื้อหมู 3 ขีดครับ พริกแห้ง 15 เม็ด กระเทียม 4 กลีบครับ ก็ผงอร่อย ผงปรุงรส น้ำตาลอย่างละครึ่งช้อนชาครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียวครับ น้ำปลาครับ กะเพราครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ตำกระเทียมกับพริกแห้งให้แหลกพอประมาณนะครับ แหลกแล้วเราก็หยุดครับ เริ่มจากใส่น้ำมันพอประมาณครับ เวลาเราทำอะไรต้องมีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆ นะครับ กับกระเทียมที่ตำไว้ครับ ใส่ครับ ซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรส ผงอร่อย น้ำตาล อย่างละครึ่งช้อนชาครับ ครับ อันนี้สูตรสำคัญครับ ขาดไม่ได้ แล้วก็ใส่ Pad kra pao ครับ เสร็จแล้วครับ น่ากินไหมครับ ถ้าชอบคลิปผม อย่าลืมกดติดตาม กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ